สกรพังงาวาไรตี้ แต่งไปด้วยความฮาและไอเดียดี ปล่อยหัวใจให้โลดแล่นไปทุกที่ ที่นี่คือพื้นที่ของเราสกรพังงารวมใจไว้ สร้างรอยยิ้มเติมฝันให้ทุกวัย ถ้าเธอเหงาถ้าเธอเศร้ามาเลยไหม ที่นี่มีเพื่อนที่นี่ไม่ห่างกัน มาพร้อมรอยยิ้มมาพร้อมเสียงหัวเราะ เติมความสุขในใจเราเสมอไป รวมแรงร่วมใจไม่ว่าจะเวลาใดที่นี่คือที่ที่เราร่วมทางกัน
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับรายการสกรพังงาวาไรตี้เรานะครับมาเข้าสู่ในช่วงซีซั่น2แล้วครับท่านครับตามที่เราได้ติดตามชมนะครับทีมงานของสกรพังงาวาไรตี้จากซีซั่นที่1นะครับ15 EP ด้วยกันนะครับในซีซั่น2นะครับเราได้ปรับผังรายการนะครับให้มีความตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นนะครับณวันนี้นะครับเราได้เริ่มนะครับในซีซั่น2โดยให้แต่ละอำเภอนะครับได้นำของดีต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นครูนักเรียนแล้วก็ภาคประชาชนนะครับนำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับมาให้กับท่านผู้ชมที่ชมรายการ DOLE Phang Nga Channel นะครับได้ชมกันนะครับสำหรับซีซั่น2รายละเอียดน่าชมมากเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับใน EP ที่1นะครับท่านผู้ชมจะได้ชมจากรายการของสกรพังงาวาไรตี้นะครับ ที่ตำบลสองแพรกนะครับเป็นสกรระดับอำเภอเมืองนะครับเรื่องราวต่างๆตื่นเต้นน่าดูแล้วก็ทุก EP นะวันนี้มีคุณภาพแน่นอนนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับฝากท่านผู้ชมนะครับได้ติดตามชมรายการสกรพังงาวาไรตี้เรื่องดีๆมีสาระน่ารู้ที่ช่องนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่องนี้นะครับวันนี้พี่มาโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ชม EP 1เลยนะครับและก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ
ค่ะ พวกเราชาวสกร ระดับอำเภอเมืองพังงา
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เรามาพบกับช่วง เมืองพังงาวาไรตี้ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะไปกันที่สองแพรก
Unseen at สองแพรกค่ะ
ไปกันเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสกรระดับอำเภอเมืองพังงาวาไรตี้นะคะ วันนี้เราก็จะมาพบกับ episode 1 นะคะ ของการทำวาไรตี้ เราจะอยู่ที่ซีแลนด์นะคะ White Water Rafting Adventure นะคะ ของจังหวัดพังงาค่ะ ดิฉันนะคะฤทัยนิตทองมุสิกนะคะ นุ้งแป๊บค่ะ
ค่ะดิฉันนะคะนางสาวกนกรัตน์นิเทศค่ะ
เด็กชายคณิตศาสตร์สายโลครับ
สวัสดีค่ะส่วนดิฉันเป็นผู้ประกอบการที่
ค่ะก็ วันนี้ก็คือ อยากจะสัมภาษณ์เกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวของพื้นที่ตำบลสองแพรกนะคะ ก็วันนี้เราได้มาที่ซีแลนด์นะคะ ว่ามีกิจกรรม activity อะไรบ้าง เวลานักท่องเที่ยวก็ได้เข้ามา
อย่างแรกที่นักท่องเที่ยวรู้จักในสองแพรกก็คือการล่องแก่งนะคะ ต่อมาก็จะเป็น ATV แล้วก็มีนั่งช้างอาบน้ำช้าง
โอ้ก็มีกิจกรรมมากมายเลยนะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับ ATV นะคะ มีrafting ก็มีใช่ไหมคะ แล้วก็มีเกี่ยวกับ zip อะไรนะคะ
Zipline ก็คือ
นะคะ เป็นโหนสลิงนะคะ เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจเลยค่ะ แล้วนอกจากนี้ยังมีการล่องแก่งด้วยใช่ไหมคะ ล่องแก่งนี่คือมีจำนวนจำกัดไหมคะว่านักท่องเที่ยวจะต้องล่องในตัวแพนั้นคือจำนวนเท่าไหร่กี่คน
หนึ่งลำมีลูกค้าได้แค่4 คน
หนึ่งลำมีลูกค้าได้แค่4 คน
แล้วก็มี staff 2 คนค่ะ
เป็นกิจกรรมที่ extreme พอสมควรนะคะ ค่ะ
ไซส์แบบ
จะมีไกด์บีทให้ลูกค้าการนั่งแล้วก็
9 กิโล 7 กิโลแล้วก็ 5 กิโล
อ๋อค่ะ อยากให้ลองแนะนำกิจกรรมที่ว่านักท่องเที่ยวสนใจมากที่สุดนะคะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างที่ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวมาที่ซีแลนด์แล้วก็สนใจเป็นพิเศษนะคะ
ก็คือล่องแก่ง
ล่องแก่ง
แล้วก็ขี่ช้าง
ค่ะ
แล้วก็มี ATV ส่วน จะมีอีกตลาดหนึ่งก็เป็นตลาดอาบน้ำช้าง
ค่ะ
แล้วพวกที่ อนุรักษ์อะไรพวกนี้ค่ะก็จะเป็น Elephant Bathing ก็คือดูแลพฤติกรรมช้าง แล้วก็ อาบน้ำช้างให้อาหารช้างประมาณนั้น
แล้วมีค่าใช้จ่ายยังไงบ้างคะ
ก็จะมีเป็น ต่อหัวก็จะมีเป็นแพ็กเกจมา
ค่ะ
ถ้าแพ็กเกจรวมโดยทั่วไปเป็นATV rafting แล้วก็ อาบน้ำช้าง แล้วก็ ขี่ช้าง
ค่ะ
เต็มทุกโปรแกรมก็อยู่ที่3,500
อยู่ที่ 3,500 บาท
ถ้าเป็นลูกค้าต่างชาตินะคะ
ต่างชาติใช่ไหมคะ อันนี้รวมค่าอาหารด้วยใช่ไหม
แล้ว รวมค่าอาหารค่ะ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้พูดถึงการเดินทางค่ะ ระยะทางที่มาจากที่นี่ประมาณกี่กิโลคะจากในเมืองมาถึงที่ตำบลสองแพรก
จากในเมืองขึ้นมาตำบลสองแพรกก็ประมาณ15กิโลค่ะ
15 กิโลใช่ไหมคะ
แต่ส่วนใหญ่
ทางก็สะดวกดีนะคะค่ะ
ค่ะแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าที่จะ book มาจากภูเก็ตหรือเขาหลักเราก็จะมีรถ transfer ไปรับที่โรงแรมเพื่อความสะดวกของลูกค้า
อ๋อมีบริการ
รับส่งใช่ก็คืออยู่ในแพ็กเกจที่เรามีให้อยู่แล้ว
รับส่งลูกค้า
เดี๋ยวหลังจากช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะยกหน้าที่ให้กับน้องอีคิวนะคะ เป็นคนพาเรานำเที่ยวในสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะคะ ก็คือ Sealand White Water Rafting นะคะ เดี๋ยวยกหน้าที่ให้น้องเขาเลยค่ะ
ไปเลย
ไปกันเลย
แอ่งกับกักเก็บน้ำเพื่อที่จะ เก็บน้ำไว้ให้ลูกค้าเพื่อที่จะล่องแก่ง
เลิศมากเลิศมากเลิศมาก แผ่นแดนก็ถึงแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นท่าเรือสำหรับไว้ล่องแก่นนะคะ
ท่าเรือ
เป็นไงบ้างคะตรงนี้
ไปค่ะมาเลยค่ะมาดูกันค่ะ
คิดว่าทำแบบนี้ไง
กำลังจะเดินทางไปที่แคมป์ช้างค่ะ หน้าหนุกหน้าหนุกค่ะ
Got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon.
Take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry eyed, got me starry eyed. Losing all my
วันนี้นะคะเราจะมาเปิดประสบการณ์ขี่ช้างครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าจะตื่นเต้นขนาดไหนจะ extreme ขนาดไหนตามมาค่ะ
Spinning around you, I wanna taste the clouds, dance with the moon.
มาค่ะตามเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดประสบการณ์นะคะ เกี่ยวกับการขี่ช้างครั้งแรกนะคะ ของครูเอนะคะ แล้วก็น้อง
อีคิว
EQ นะคะ แต่ว่าก่อนเนี่ยที่เราจะไป extreme กันเกี่ยวกับการขี่ช้างนะคะ เราจะต้องมาพบกับคนดูแลในการพาเราทัวร์ควานช้างก่อนนะคะ
ควานช้าง
ขอให้แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่ออะไรคะ
ครับชื่อวงศกรสายลงหาครับ
ค่ะ
ชื่อเล่นชื่อลีโอครับผมช้างชื่อใบบัวครับผม
ค่ะ
อยู่กศน
อยู่กศนนบปิงครับ
เป็นนักศึกษาของกศนเหรอคะ
ครับผม
เรียนอยู่ที่ไหนนะคะ
นบปิงครับผม
กศนนปิงตอนนี้เรียนอยู่
เป็นคนสองแพร่ใช่ไหมคะ
ระดับไหนแล้วคะ
ระดับได้เลย
ม.ปลายใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วหนูทำงานเป็นควานช้างที่นี่มานานแล้วยังคะ
ก็นี่ครับเป็นปีแรกครับผม
อื
คนที่นี่เป็นแฟนของหนูใช่ไหมคะ
ม
ใช่ครับผม
อ่า
อ๋อเป็นเจ้าของ
ได้
ทีนี้
กิจการ
อยากทราบเกี่ยวกับประสบการณ์เวลาเราพานักท่องเที่ยวไปขี่ช้างตามเส้นทางต่างๆเนี่ยเรามีการ safety นักท่องเที่ยวยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ขั้นแรกก็คือมีสาย belt
ค่ะ
สาย belt แล้วก็มีเหล็กให้จับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็บอกว่ายังไงอะ
จะต้องพยายามบอกนักท่องเที่ยวตลอด
ครับผมก็บอก
ก็คือตรงนี้คือปล่อยไม่ได้เลยต้องจับไว้ตลอด
ยังจับไว้เรื่อยๆเลยครับผมยังปล่อยไม่ได้ครับ
อ่าค่ะ ค่ะ
You, I wanna taste the clouds, dance with the moon. I take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry eyed, got me starry eyed. Losing all my focus, I can't even control it. You know your lips are golden, baby, get me high. Touching me like lightning, yeah. Keeping it exciting. You know exactly what to do to blow my mind. You're from another planet. I've never felt like this. I don't know how I ever survived without it. I'm starry-eyed, got me upside down, spinning around you. I wanna taste the clouds, dance with the moon. Take a trip around your body. Boy, I love the way you got me. Starry-eyed, got me starry-eyed. This bed is out of space, just keep painting constellations. You cover me in glitter till I'm shining bright. I never wanna leave the sky. The way you made me feel alive. I was in the dark and baby, you're the light.
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็ได้เดินทางมาถึงน้ำตกโตนสองแพรกค่ะ ตั้งอยู่หมู่ที่1ตำบลสองแพรกอำเภอเมืองพังงาจังหวัด พังงาค่ะ ภายในน้ำตกนะคะ ก็จะมีหินสวยงาม มีแอ่งตรงกลางคล้ายๆกับจากุซซี่นะคะ สวยงามมากแล้วก็ข้างบนที่เป็นเหมือนสระน้ำที่สามารถลงไปเล่นน้ำได้ และมีฝูงปลาธรรมชาตินะคะ มากมาย น้ำที่มาจากต้นน้ำด้านบนนะคะมีความใสสะอาด แล้วก็บริสุทธิ์มากเปรียบประดุจดั่งน้ำแร่ของที่นี่นะคะ อยากจะขอเชิญชวนให้ทุกๆท่านมาเที่ยวกันเยอะๆค่ะ